สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็พบกับไปปอยเต้นรถ MC เก่าๆอีกแล้วนะคะมื้อนี้มาอัปเดตรถเขามาใหม่นะคะรถล่างเซ็ตแล้วนะคะมื้อนี้ก็มาทำการรีวิวให้พี่น้องทุกคนทุกคนนะคะที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองที่คัดเกรดแบบนี้นะคะอ่ะมาเมืองกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี 2022 เกรด LDA สเปคแคปตัวเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อตัวเตี้ยนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกมีนะคะ สีดำดุดุนะดูดันไม่เกรงใจใครเขาบอกว่าเอ้ยกระจังหน้าหนางามๆแบบนี้แล้วพี่น้องนะอ่ะอยู่ที่ร้าน MC 99ผู้ใดสนอกสนใจเข้ามาชมรถจริง ๆ ได้นะคะเปิดทุกมื้อ8โมงเช้าปิด6โมงแลงนะคะเบอร์โทร 085 551 4545 แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เด้อบ่ต้องเกรงอกเกรงใจแอดล่าทักมากก็ได้ยิ่งมากสกิดมากก็ได้นะคะอ่ะราคาแค่นี้บ่เว้าหลายนะคะ529,000 บาทพี่น้อง ตัวเตี้ยเกรด LDA 529,000 บาทออกรถเดือนตุลาคม 66 นะ แถมเงินกลับบ้านให้อีก
20,000 บาท
แถมเงินกลับบ้านให้อีก 20,000 บาทนะฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบเติมน้ำมันอีกพี่น้องนะคะ ออกรถแค่ 9 บาทเท่านั้นนะพี่น้องนะ นี่ไผสีสนอกสนใจเขามาชมรถในลานของเราได้นะคะ เขามาใหม่นะคะล่างเสร็จแล้วมารีวิวให้ชมกันเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยงามๆเลยนะพี่น้องนะงามงามนะคะงามอีหลีนะคะ และรถทุกคันนะคะที่ MC เก่าๆเอาออกมาจำหน่ายเอาออกมาวางขายเนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์กองให้3 ปี 30,000 กิโลพี่น้องนะคะ ไม่ขายรถชนหนักพลิกคว่ำนะคะ พี่น้องนะ นี่กล้องหลังมีเด้อตัวนี้เกรด LDA นะสีดำโอ้ยสีดำนี่คัดมากนี่เงาวาบเลย พี่น้องนี่จอดกลางแดดเด้เพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยเนี่ยลูกค้าสามารถซูมได้ไปซูมมันได้นะคะทันรักษาบอดีทันคัดสีบอดีทัดเงาบอดีเนี่ยบอกเลยล่องรอย ขีดข่วนเห็นชัดแน่นอนนะคะฝาประตูข้างหลังนะคะ นี่มึงที่ล่ะโอ้ยเม็ดอาจยังมีทุกจุดนะคะ พอบอกว่าชนนักกระแทกมานี่บ่เอาเลยนะคะขายบ่เป็นค่ะนะคะ มันโมเมน MC เก่าๆนะคะพี่น้องนะอ่ะสนอกสนใจมาชมรถในร้านของเฮาได้นะคะ เปิดทุกมื้อ8โมงเช้าปิด6โมงแลงนะคะ แจ้งเลยเด้อราคาคันนี้529,000 บาทพี่น้องฟ้าวมาเอากันรถนะคะ สินค้ามือสองมันมีหนึ่งต่อหนึ่งนี่ เมืองสีสกาเทเบอร์พี่น้อง โอ้ย รีวิวไปตากแดด เพื่อไผล่ะเพื่อ FC เพื่อพี่ๆทุกท่านนะคะที่บอกว่าอยากจะได้รถยนต์มือสองก็เลยอุ้ยเหงื่อแตกรีวิวไปมันโมแมนว่าอันตกใจอีหยังเด้พี่น้องเหงื่อแตก ตื่นเต้นกับราคานะคะ ประวัติศาสตร์มากเลยบ่เคยเห็นเพิ่นขายราคาแบบขนาดนี้ถูกแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใดชื่นชอบนะคะบ่ว่าจะเป็นสดหรือผ่อนเข้ามาได้โลด อยู่ MC 99 ลำลูกกาคลอง7คันนี้ไมล์แค่ 25,479 กิโลพี่น้องกล้องมองลงมองหลังมีนะคะหน้าจอนี่ประมาณ9นิ้วเด้อพี่น้องเด้อมีกล้องถอยหลังนำเอาเดี๋ยวเมืองกัน กลัวตะกล่องห่อนเข้ามาก่อน อ่ะ เมืองกล้อง เห็นบ่กล้องนี่ชัดแจ๋วพี่น้องนะคะ โอ้ยออปชั่นแอร์แบ็ก ABS มีครบ นะคะ เพราะฉะนั้นความ safety ความปลอดภัยนี่มันสูงอยู่แล้วนะคะโอ้ยสะเนี่ย ระบบสัมผัสนำเด้อพี่น้องโอ้คือดีแถววะ อ่ะอย่าซาเด้ออยู่ร้าน MC 99ลำลูกกาคลอง7 529,000 บาท ออกรถ9บาทผ่อนเดือนละจักบาทละก็ประมาณ9,000ไปปลายเด้อพี่น้องเด้อ19,000ปลายนะ9,000กว่าบาทนี่แหละอ่ะมาเมืองของเครื่องกันดีกว่านะคะ อย่าดูซื่อๆนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วแน่นะคะ จะได้มีกำลังจุกกำลังใจมารีวิวให้ส้มนะคะหอน <laughs> ฝากระโปรงอ่ะเดี๋ยวเมืองก่อนของเครื่องก่อน ของเครื่องคันนี้เป็น1,900ซีซีนะคะ150แรงม้าเด้อพี่น้องเด้อ150แรงม้าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะ ของเครื่องนี่น็อตบ่มีขายยาสภาพเดิมเดิมสวยจริง ๆ นะคะบ่มีผู้ใดกล้ามารีวิวกลางแดดขนาดนี้ดอกคือค่ะนะคะถันบ่แมน MC เก่าๆนะ อยากให้เห็นสภาพตัวจริงนะคะก่อนสิตัดสินใจนะคะมาเมืองสภาพตัวจริงกันสิบ่ได้ ตรงปกไม่จกตานะคะอู้หอนแห้งพี่น้อง อ่ะนะคะ ไปจากไหนกัน ถูกอกถูกใจบอท่านถูกอกถูกใจยิ่งเบอร์มาโดยโหลดค่ะ 085 ค่ะ 5514545 หรือจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ฝากพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะ อยู่อิสราเอลเนาะตอนนี้กับพื้นที่แบบว่าเนาะ กับเป็นกำลังใจไปปล่อยก็ได้ติดตามพี่น้องนะคะคนไทย ที่เป็นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่อิสราเอลเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมืองข่าวกับแบบ คือมีลูกค้าเพิ่นโทรมานะคะ จากอิสราเอลคือกันนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เนาะแต่ว่าก็ดูแลรักษาตัวนำเด้อถ้าเป็นไปได้ก็กลับมาเหอะนะพี่น้องเนาะเป็นห่วงนะคะ ก็ดูแล รักษาตัวรักษาตนให้ดีๆเด้อเป็นห่วงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะก็ไปปล่อยก็ฝากรถอีซูซุดีแม็กนะคะปี 2022 นะคะ กับเลขไมล์ 25,000 กิโลนะคะ ราคา 529,000 บาท ออกรถแค่ 9 บาทพี่น้องนะคะ แล้วก็แถมเงินกลับบาทไปอีก 20,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ